ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านนะจ้ามื้อนี้ก็จะโทรสัมภาษณ์แม่หมอนะคะเนาะ งวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดนะจ้ามื้อนี้ก็ตามต่อนะคะ FC ที่ตามแม่หมอก็ยังมีเนาะค่ะ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางมีข่าวมีรถ FC ชอบก็จังตามด้วยจ้า เดี๋ยวอนุญาตต่อสาย หาแม่หมอแม่ไม่อยากดังก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นจังได
วันนี้วันพระนะ ให้ฝันก่อน
โอ้จ้าบ่
พระดับด้วยมือนี่พระไง
มื้อนี้วันพระ จ้าแม่สีขอมื้อนี้เห็นบ่จ้า
แมนแมน เดี๋ยวจังปล่อยได้แล้วหาตัวหนึ่ง
อืม เออได้จักตัวละแม่
ได้แต่เลขหา
เลขห้าตัวเดียว ที่มานี่ฝันบ่จ้า
แมน เดี๋ยวก่อนมืออื่นก่อนจังปล่อยเฮ้าน่ะ
อืมให้วิ่งวิ่งหาไปก่อน
เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์
จ้า
โค้งสุดท้ายไปให้เขาฟันล่าง64 62พะนะ
โอ้ยเป็นหยังได้ลงให้เบิกทรัพย์บ่เนี่ย
บ่ นุ่งให้เบิกทรัพย์นะ62มาตอนบ่าย
นั่น เออ
ฟัน64 46ล่างพะนะ FC ถือกันเป็นแถว
โอ้จังไดมาแต่ตัวจังไดคือบ่ลงให้เบิกทรัพย์
มันบ่ทันได้ลงเลยล่ะ มันบ่ทันหรอก
มันมากระดวนบ่โอปอ
หลานบอกแม่เขา
เออ
041เขาตรงๆเลยนี่ บักคนกลางเนี่ย
ค่ะ
บอกตอนบ่ายสอง
หลานน้อยน่ะ
ยกมือ 4 นิ้วยกมือเลขหนึ่งเฮ็ดมือขึ้นเป็นศูนย์ก่อนตอนแรก
โอ้บ่
แม่เขาถือเต็มๆแม่ก็บ่ได้
อืม
041เต็มๆเลยถือทั้งใหญ่ทั้งน้องเขา
หลานน้อยที่อยู่เฮียนน่ะบ่แม่
ตอนหลานบอกยกมือเลขศูนย์เลยยกมือสี่เลยยกนิ้วสี่เลขหนึ่งมึงดู
จ้า
ออก041เต็มๆเดี๋ยวงวดนี้แม่สิขอแกอยู่
โอ้
3 งวดติดเดี๋ยวได้แกบอกงวดนั้นแกกระจับลอตเตอรี่ให้36
เป็นเลขหลานบอก
เลขหลาน
ก็เลย บอกบ่ายสอง
บอกบ่ายสอง
ก็เลยบ่ได้บอก FC
แม่ก็เลยไปซื้อในเว็บ อันส้นบนส้นล่างมาที่นี่เลขของแม่มันก็มา64ฟันล่างหางเดียวเนาะแม่ก็พอได้ซื้อน้ำเขาดอก
จ้า ว่าเอฟ โอ้แม่ก็บ่ถือที่สั่น
อ้าว มันจะเหลือบ่
แม่ก็เออ
ฟันล่างนะ <laughs>
อืม
ได้100 เดียวได้100 เดียว
ค่ะพ่อได้นั่นเนาะ พ่อได้ค่ากับข้าว
แต่ว่าผู้เขาถือเขากันสม บุญสมคุณแม่อยู่แม่ก็บ่เอาของเขาดอกเพราะหันอกโลกอีกเลขโอนมาโลด
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูดกันเนาะ
เดี๋ยววันนี้มีแต่เลขวิ่ง แต่ว่าแม่ฝันบ่เนาะ
มือแรกส่วนตัวจังฝัน
แต่ต่องวดนี่คือว่าได้ฝันเลย
ยัง เบิกทรัพย์แม่ฝันเห็นแม่ชีน่ะมันเป็นสี่เห็นไหม
โอ้งวดที่แล้วบ่แม่
เออจำได้บ่ที่ว่าคือฝันแต่อันได้ยินแต่ผู้ชายอันห้องเขาเลี้ยวเข้าบ้านนี่เลี้ยวเข้าบ้านนี่ ใจแม่น่ะผู้หญิงอ่ะมันเป็นเลขสี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
จ้า ฝันว่าเมซี่มาหาบ่
แม่ ฝันเห็นแมซี่ขบวนแมซี่ซื่อๆ
จ้า
โอ้ยบัดนี้จังใดจังฝันว่าขับรถทั่วขั้นบักใหญ่หนึ่งผ้าขบวนแม่ซี่ไป จักสิไปใส่ในความฝันก็สิว่าไปเฮ็ดบุญนั่นล่ะเบิกทรัพย์
โอ้ย เมซี่ก็เป็นสี่
พวงมาไล่รถกระสุนอยู่แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออรถทั่วร์ก็มีเลขหนึ่งอยู่แล้ว
แม่นแม่น
ฝันแม่นหันบ่นั่น
เลขออกแล้วโอ้ยกะซีก็ได้อยู่แล้วซีเนี่ย
เออ
รถกับอันเลขศูนย์กับพวงมาไล่เฮาขับเนาะเฮาขับรถน่ะนักนะสิพาอันเพิ่นไปเฮ็ดบุญพนารถทั่วขั้นบักใหญ่หนึ่งในความฝันน่ะเมื่อยหลายหนัก
ค่ะ
บังคับรถ มันสิมีศูนย์บ่เฮามั่นใจ06พุ่นได้บัดนี้นะ
อืมแม่นอยู่แม่ฟัน 06
มันเป็น 041มึงดู
ค่ะ
แม่ก็ปล่อยหาฟัน51บนมันออก41น่ะ
อืม แม่ก็ซื้อบักคักเลย
เบิกทรัพย์แม่ก็ยอมรับแม่ไม่มีแรงแม่คำนวณเลขกันช่วงไข้
จ้า
ช่วงเป็นไข้บอกตรง
เอางวดนี้แม่คำนวณเลขไป
คำนวณอ่ะเดี๋ยวนี้ได้เศษหาตัวเดียวเดี๋ยวนี้สิหาตัวใดใส่เดี๋ยวแม่คำนวณอีกเดี๋ยวร้
โอ
อเลขฝันแล้วก็คำนวณใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงจะเริ่มต้นวันนี้ไม่คุยกับใครเลยเด้
จ้าจ้า
มันเป็นวันพระแม่ไม่คุยกับใครเลย
จ้า
มันจะคุยกับเบิกทรัพย์ได้เนี่ย
เออ <laughs> ค่ะ
ขั้นแขวเป็นอย่างดอก
เออ เสียดายหนูก็บ่กล้าตีให้ย้านมันหลายโต
แมนแมน
เมซี่เนาะเมซี่ก็มันเป็นสี่
จ้างหัวมันเถอะ ฝันแต่แรกอะเขาแม่นแล้ว
รถทัวร์ก็เป็นหนึ่งเออ
แมน พวกมาไล่ก็เป็นศูนย์
เออ เลขออกเฮาจังตีแม่นคือว่าล่ะ
แต่แม่มั่นใจเลขติดซี่งวดเมื่อหันนะ
อืมบ่ว่าฝันเห็นเมซี่เนาะ
ก็เลยว่า แมน
งวดนี้วิ่งห้าไปก่อนเนาะ
งวดนี้เอาห้าไปวิ่งก่อน
โอปอจดให้แน่วิ่งห้า วิ่งห้า เดี๋ยวจะหาคู่เสื้อแม่เสียอาศัยว่าฝันเอามาแรงนี่ล่ะว่าเตี้ย
แมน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 ให้แม่ไหว้พระสวดมนต์ก่อน
จังว่าโทษถามข่าวแม่กันนะ
จะเลขนี่
เบิดหน่อยเบิดหลายน้องงวดบางหันเจ็บคิงบอสิ <laughs>
แปหมื่น
เบิกทราบเราป่วยมือเลขออกหันแล้วบ่ได้ซื้ออีหยัง
วิ่งห้านะครับ
แม่นตัวป่วยป่วยกันน่าสิมันเนี่ยเนาะคือแม่น่ะ
เอาบ่มีแห้งซื้อหันตัว ลูกว่าได้วิ่นหลาย วิ่นหัวมองมองห้องตะไคร้มือนี่
คำนวณเลขไปกับเมื่อยไปเทิงสายเขาเข่าหลาย
วิ่งสี่ โอ้วิ่งห้าเลยเนาะแม่เนาะ
แม่ ก็กังวล แม่ก็กังวลอยู่ได้เบิกทรัพย์เที่ยวนี่แต่ว่าเลขวิ่งเขากับเขาชนบนล่างแหละ
จ้า
06ใช่ไหมล่ะ
เลขอันนั้นเลขลาบเขาก็รูดเนาะ
จุด นี่ต้องคนป่วยคำนวณเลข
อืม
เขากับป่วยเขากับป่วยเอาเข้าไปบัดนี้ซั่นดอก
อืม โอ้
มันในหมู่โทรมา ไปฟัน64ให้หน่อยสั่น
โอ้ย
ฟันล่างให้หน่อยสั่น
เออ
มันก็ได้แต่อันหมู่เขาสิโทรมาสำคัญผู้ใดดูโทรผู้นั้นแล้วก็ได้สั่นดอก
จ้า
ศรีสะเกษถูกเยอะเลย4664นะ
อืม
FC ศรีสะเกษยโสธร
บ่าย 2มันบ่เพิ่นโทรไป
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง เฮาโทรสัมภาษณ์แม่นี่ตอนเช้าเนาะ
ศรีสะเกษถูก ตอนเช้า
ถึงโทรถึงบ่มีแห้งก็ยังว่ามื้อนั้นวิ่นหลาย คือแม่เห็นน่ะเออ
อย่างนี้มาแม่อุดรเข้าบ่
โอ้ย เข้าสามตัวพุ่นแล้วเอาพุ่น
โตดเต่งบ่ตรงตรงโอ้ยบ่ตรงแม่นบ่
บ่ตรงบ่ตรง
แกให้สูเอ้ย140บ่
จ้า
เขาโตดคือของแม่035เหมือนกันล่ะเนาะ <laughs>
เออแบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
เดี๋ยวสิรอแม่หลังวันพระก็ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นต้องหลังมันพระเด้
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเฮ็ดจังไดมื้ออื่นจังมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวให้แม่แขนๆก่อนบ่เล็งเนาะ
จ้าจ้าโอเคโอเค แม่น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 
จ้า
ค่ะค่ะ
ขอบคุณแม่หมอจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ยินเสียงเพิ่นแล้วเนาะจ้าเนาะก็วิ่งห้าไปก่อน เดี๋ยวหักกล่องงวดนี้ สำหรับแม่หมอแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ มีเด็กวิ่งตัวเดียว ค่ะเดี๋ยวแอดสิติดตามหลังวันพระได้จ้าให้พิมพ์บอล่อไว้เนาะค่ะ FC กับล่อแม่หมอคือเก่าเนาะค่ะ หลุดไปงวดหนึ่งนะคะ งวดนี้วิ่งห้าไว้ก่อน FC จับคู่ไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าสิตรงกับแม่หมอบอนะจ้า มักหาหยังคอมเมนต์มานะจ้าแม่หมอขอเวลาหลังวันพระให้เพิ่นทบทวนดีๆเพิ่นสิปล่อยให้ FC แล้วค่ะเด้อ
ครับ